การช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรณีที่เกิดสาธารณภัยนะครับ กรณีเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ถ้าเกิดสาธารณสาธารณภัยแล้วปรากฏว่า เขาไม่ได้มีการประกาศเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน แล้วท้องถิ่นจะช่วยเหลืออย่างไรนะครับ หรือ อาจจะมีการประกาศก็ได้นะครับ อาจจะมีการประกาศก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ประกาศช่วยเหลือได้ไหมอย่างไร แล้วถ้าประกาศจะช่วยเหลือได้ไหมอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชน ตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉบับล่าสุดเลยนะครับ ในข้อเจ็ดเนี่ยกำหนดเอาไว้นะครับว่า กรณีที่เกิดสาธารณภัย ในพื้นที่ของ อบจ.เทศบาลหรืออบต.ก็ดีนะครับ กรณีมีเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะมีการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือไม่ก็ตาม เพราะฉะนั้น จะประกาศหรือไม่ประกาศก็ตามนะครับ เขากำหนดเอาไว้ว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นโดยฉับพลันทันทีเลยนะครับ ประกาศก็ได้ไม่ประกาศก็ได้ ถ้าเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นเนี่ย ท้องถิ่นช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นโดยฉับพลันทันทีได้เลยนะครับ ทีนี้คำว่าเบื้องต้นฉับพลันทันทีเนี่ยช่วยเหลืออะไร เช่น ช่วยเหลือในเรื่องของการดำรงชีพ หรือการบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า หรือการระงับสาธารณภัย นะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สิน หรือป้องกันภยันตรายที่จะเกิดแก่ประชาชนได้ตามความจำเป็น นะครับ ช่วยเหลือได้เลยตามความจำเป็น แต่เงื่อนไขก็คือจะต้องอยู่ในภายใต้ขอบอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และ ก็ไม่ต้องเสนอคณะกรรมการพิจารณาด้วยนะครับ